Important. This film has been produced so families everywhere can enjoy wholesome family entertainment. By purchasing this video and encouraging your friends to acquire their own copy, you are actually assisting in the production of new films like this. Do not duplicate this video. For extra copies or information about other titles in the series, please call us toll-free at one eight hundred, nine three five, two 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 two. We are C C C, quality entertainment for the whole family.
Everywhere there may be sudden lightning, but I'll know you're there. Should the rain erase me, I'll be sure to feel you move the pain. Such tenderness was how I got to know you well. Could you tell I see again? I thank you and hope to share this love too. Finds a rainbow blue beside a lasting sorrow. There redeems a brighter color of tomorrow. It's I thank you and hope to share this love too. Finds a rainbow blue beside a lasting sorrow. There redeems a brighter color of tomorrow. It's
หอบาแบล
Yeah.
วันแล้ววันเล่าฉันเอาแต่เฝ้าดูแลอูฐ ทำยังไงถึงจะมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นบ้างนะ ดูโน่นดูโน่นสิกลุ่มคาราวานคืนนี้ก็จะมีการฉลองกันอย่างสนุกสนานแน่เลย
เมืองนั้นใหญ่มากแล้วก็สวยงามนะ แม้ในเวลาที่มีลมทะเลทรายพัดก็ตาม ประชาชนปลอดภัยและสัตว์เลี้ยงก็ปลอดภัย รู้ไหมทำไมตึกทั้งหมดทำด้วยหินและก็อิฐน่ะรู้หรือเปล่าฮะ <laughs>
จริงเหรอยังไม่เคยเห็นตึกที่สร้างด้วยหินเลย
อสเพสลูกพูดอะไรนะ
แม่ จริงๆนะมันน่าดูจริงๆฉันน่ะอยากให้แกได้เห็นจริงๆเลย
ถูกแล้ว เมืองที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหินนั้นแข็งแรง แต่ว่าในทะเลทรายลมพัดโรคร้ายต่างๆให้พ้นไป และถ้าเราไม่อยากอยู่ ก็เพียงเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางต่อไป
อืมอืม
หากไม่มีหญ้า เราก็เพียงแต่ย้ายเข้าไปในดินแดนที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์
อืมใช่ใช่
แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองเขาจะย้ายบ้านที่สร้างด้วยหินได้ยังไง
อ้าวแม่ เขาทำไมย้ายกันหรอก บ้านที่สร้างโดยหินน่ะเป็นที่เก็บอาหาร แล้วประชาชนก็ไปตักน้ำจากบ่อน้ำไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความอดอยาก มีคนทำอาวุธ เราหาเงินได้ เพื่อจะได้ไปหาเงินเพิ่ม เห็นไหมมันเป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆเลยเชียว แม่พูดแล้วทำว่าคุยนะ
พ่อฮะ พ่อจะพาผมไปที่เมืองซึ่งทำด้วยหินได้ไหมล่ะฮะ
ว่าอะไรนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยหนูอยากจะไป
ฮะ
เจ้าคิดจะหนีไปโดยไม่บอกพ่อสักคำเลยแล้วลูก เจ้าหนีไปจากวงตระกูลของเราเฉยๆไม่ได้นะลูกนะ
เรื่องเมืองที่ทำด้วยหินที่เราคุยกันเมื่อคืนมันเป็นความฝันของผม
แต่ลูกรู้ไหมว่าที่ที่ลูกอยากจะไปเผชิญนั่นน่ะ เขาอาจจะจับลูกไปเป็นทาสก็ได้นะลูกนะ
ผมรู้ฮะพ่อ แต่ผมอยากไปดูเมืองนั้นนะฮะ
นี่ อัสเพชรพ่อค้าคนนั้นและคาราวานกลุ่มนั้นได้ขโมยดวงวิญญาณของลูกไปแล้ว หากลูกอยากจะไปทดลองใช้ชีวิตของลูกแล้วก็จงไปเถอะ อัสเพชร แต่ลูกจงจำไว้ว่า ลูกจะต้องไม่ลืมพ่อของลูก พี่น้องของลูกและพระผู้ทรงสรรพานุภาพผู้ทรงสร้างสวรรค์และแผ่นดิน
โอ้โหยแน่ใจเลยว่านั่นคือเมืองอะ แม้จะอยู่ห่างไกลแต่ก็ดูใหญ่โตมาก ฮ่าฮ่า บ้านที่สร้างโดยอิฐและหิน โอ้โห
โอ้ย เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ย เอาดึงเอาดึงเอาอึบโอ้ย
เออเอาดึงโอ้ยข้าง
โอ้โหแล้วเขากำลังจะสร้างให้มันสูงกว่าเดิมอีก อิฐพวกนี้วิเศษจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าหอใหญ่โตนี้จะสร้างขึ้นมาจากอิฐเหล่านี้ได้อะ
ใครบ่นอะไร
นั่นน่ะ
บอกผมได้ไหมฮะว่าเขาสร้างหอนี้ไว้ทำอะไรฮะแล้วมันจะขึ้นไปสูงสักเท่าไหร่ฮะ
ออกไปจากที่นี่ไปให้พ้น
โอ้ อ๋ออู้
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำไมเจ้าไม่บอกมันเล่า อืม อืม
ขอบคุณฮะ มันเป็นหอคอยที่สูงจริงๆ
อืมใช่ มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากเลย เห็นไหมอืม
โอ้โหแล้วคนที่อยู่ข้างบนนะตัวเล็กเท่าๆกับมดเลยฮะผมอยากรู้มีอะไรอยู่บนหอนั้นน่ะ
<laughs> เข้าใจถาม <laughs> บนยอดหอนั้น มันเป็นเหมือนสวรรค์แท้ๆเลยทีเดียวล่ะ จากจุดนั้นนะเจ้าจะสามารถเห็นเมืองได้ทั้งเมืองทีเดียว รู้ไหม
ผมอยากปีนขึ้นไปดูจังเลยฮะ
อ๋อแม้แต่เราไม่สามารถปีนไปยังซิกุรัตได้ง่ายนักนะ
ซิกูซิกูรัต
อืมถูกแล้วเป็นชื่อของวัดของพระที่ยืนอยู่ต่อหน้าเจ้า พระเจ้าของเราจะปกครองเราจากข้างบน
แต่พ่อบอกผมว่าเราไม่ควรจะมองเห็นพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพนี่ฮะ
โอ้ยโธ่ ไม่เอาอย่างโง่ไปเลยนี่ พระที่จะไปตั้งไว้ข้างบนนั้นน่ะนะบอกให้ทำด้วยเพชรพลอยพระองค์น่ะเป็นพระที่ทรงความดี
เป็นสวรรค์บนแผ่นดินแท้ๆเลยเนี่ย เอาละ เฮ้ย ฮะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ฉันอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกยังไง ถ้ามองลงมาจากข้างบนน่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ อุ๊บ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยจะคิดว่าผมไม่รอดแล้วซะอีกนะเนี่ย ทีนี้เราได้เห็นสวรรค์บนแผ่นดินแล้ว
เออ
ตลาดจ้ะตลาด
จ้ะอุดหนุนนะจ๊ะเครื่องลายคาม
มีของมาขายจ้ะ
ผลไม้ก็มีจ้ะ
วันนี้ขายไม่ค่อยดีเลย
อินทผลัม
อืม อ๋อเลือกใหญ่นี่นี่ไอ้หนูมีเงินหรือเปล่าแล้วเราอ่ะ
เงินเหรอในหมู่บ้านผมไม่มีเงิน
นี่ไงเขาเรียกว่าเงินน่ะ
ในหมู่บ้านของผมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงิน หากว่าใครให้ผลไม้แก่เราเราก็ทำงานให้เขา หากเราให้แก่กับใครเขาก็ให้เสื้อคลุมกับเราอะฮะ
แต่หากเจ้าไม่มีเงินนะฉันก็ให้ผลไม้เจ้าไม่ได้หรอก
แล้วผมจะไปหาเงินได้ที่ไหนฮะ
ฮะเจ้าก็ต้องทำงานสิเจ้าคิดว่าจะได้เงินโดยวิธีไหนกันล่ะ
เราต้องทำงานเหรอ
อืม
สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คืองานเหรอนี่ หิวจังเลยเนี่ย
เจ้าหนุ่มเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ้าหนุ่ม
ฮะ
หากเจ้าหิวก็มากับเรา พวกเราไม่ได้มาจากเมืองหรอกแล้วเออเจ้า
ผมมาจากทะเลทรายนะฮะ
ล่ะ ทะเลทรายนั่นดีมากเจ้าควรกลับไปอยู่ที่ทะเลทรายเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ผมไม่กลับไปแล้วฮะผมคิดว่าที่นี่ดีมากเลยอะ
เมืองนี้เต็มไปด้วยความหลอกลวงและความเย่อหยิ่ง พระของที่นี่ทำด้วยหิน พระเจ้าที่แท้จริงเป็นเปลวไฟที่เห็นไม่ได้เป็นมหาสมุทรที่จับไม่ได้เป็นพลังที่ไม่อาจจะต่อต้านได้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จะทำด้วยหินไม่ได้หรอกนะเจ้าหนู
พ่อผมก็พูดอย่างนี้ฮะ ขอบคุณนะแต่ผมยังอยากอยู่ที่นี่อยู่ดีอะสิฮะ
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยอ้าวเฮ้ย เฮ้ยหยุดก่อน หยุดก่อนอ้าวนี่แกไม่ใช่คน เฮ้ย เออฉันคิดว่าแกคงไม่เลวไปซะหมดทุกอย่างหรอกแกก็มีดีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าแกทำงานจริงๆแกจะเริ่มจากขั้นที่ถัดขึ้นไปในวันพรุ่งนี้
ได้เลยฮะ
ข้างบนนั้นลมมันแรงมากระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน
ผมอาศัยอยู่ในทะเลทรายมาตลอดชีวิตผมชินกับมันแล้วล่ะฮะ
อืมดีแล้ว
ผมจะไปถึงจุดสุดยอดแน่ๆเลย
อ้าวเฮ้ยลงมาเดี๋ยวนี้ไปทางขวาโน่น
อ้าวอุ๊ย
อืมอืม
เอานี่ลูกนึงอ่ะอันนี้ด้วย
อืมอืม
นี่ด้วยนะฮะ
อืมอืม
นี่คุณฮะคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้างหอนี้ให้มันสูงจะไปถึงท้องฟ้าได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราอ่ะ
แต่มันมันใหญ่โตมากเลย
หยุดทำงาน นี่คือความโอหังของผู้ที่เชื่อในพระซึ่งทำด้วยหินและสร้างหอเพื่อไปถึงสวรรค์พระเจ้าแท้จริงผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในทะเลทราย
นี่มันอะไรกันฮะ จับเจ้าแกแล้วก็โยนมันออกไปข้างนอก อืม
ฮะ
อย่าไปยุ่งไม่ใช่ธุระของแก ลืมหอเสียเถิดแล้วออกไปจากเมืองเดี๋ยวนี้
สวัสดีฮะ ลุงเป็นอะไรไปหรือเปล่าฮะ ดีแล้ว นี่ฮะ ผมติดหนี้บุญคุณจากครั้งก่อน เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้อะฮะ
ทำไมเจ้าจึงกลับมาที่นี่อีก
ผมฟังสิ่งที่ลุงบอกเหมือนกับ เหมือนกับที่พ่อผมเคยพูดเอาไว้เลยอะ
แล้วทำไมเจ้าไม่กลับมาที่เต็นท์ของพ่อเจ้าล่ะ
ก็ผมชอบที่นี่
เจ้ายังไม่รู้ว่าเมืองนี้มีสภาพอย่างไรหรอกนะ พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพจะลงโทษผู้ที่กล้าคิดว่าพวกเขามีอำนาจพอที่จะไปถึงสวรรค์
ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ดีแล้วอีกไม่นานซิกุรัตก็จะสำเร็จและน่าจะเป็นการแสดงถึงอำนาจของเราให้ทุกคนได้เห็นเข้าใจไหม เริ่มได้ พระเจ้าข้า เริ่มได้แล้วเออ
อ่ะเฮ้ยอึบ
เอาเออ
อึบอ่ะ
ดึงขึ้นไป
ดึง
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 อ่ะ ดึงหยุดก่อนหยุดก่อน
What? เจ้าต้องการอะไรฮะ
ข้าพระเจ้าเป็นผู้แทนของพระเจ้าข้าพเจ้ามาแจ้งพระวาจาของพระเจ้าผู้สูงสุดให้พระองค์ทราบ
เจ้ามีอะไรจะพูดก็พูดออกมาแล้วออกไปจากเมืองนี้ซะ
พระผู้ทรงเป็นเจ้า ผู้ทรงพระอานุภาพได้เห็นความเย่อหยิ่งจองหองของท่านแล้วแล้วพระเจ้าจะทรงลงโทษท่านพระองค์ตรัสว่าบัดนี้ประชาชนเป็นชนชาติเดียวกันผู้ภาษาเดียวกันเราจะมายังโลกและทำให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องภาษา ประชาชนจะไม่เข้าใจกันและเราจะทำให้ประชาชนกระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน จะมีการพูดภาษาต่างๆนานาและความวุ่นวายสับสนจะบังเกิดขึ้นกับพวกเขา
ไปซะไปให้พ้นจากที่นี่เจ้าตัวสกปรกของทะเลทรายสิ่งที่เจ้าพูดนั้นมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้นเลยเชียว
ท่านเชื่อในพระเจ้า ซึ่งท่านแกะสลักมาจากก้อนหินแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงดำรงอยู่ก่อนท่านก่อนบรรพบุรุษของท่านและก่อนจะมีโลกนี้เสียอีกนะ
หน่อย นี่แน่
ยา
ฮุเร
ฮุเล
่ ฮุเร่ ฮุเร่
ฮุเล
ฮุเร่
ฮุเล
ฮะฮะฮะ
นี่คือสวรรค์บนแผ่นดินเหรอนี่ไม่ใช่สวรรค์แน่ๆเลยอะ นี่มัน ทะเลทรายนี่นะ มันไม่ใช่สวรรค์แน่ๆ
โอ้โห อืม
โอ้
อืม อืม อ้าวเฮ้ยเร็วเข้าดึงเข้าไปเร็ว
อ่ะ
ดึงเข้าไปดึงเข้าไป
ดึงแล้วดึง
ลมมันแรงอ่ะ
ใช่โอ้ยจะไหวไหมก็ไม่รู้
พวกคุณกำลังทำอะไรกันน่ะทำไมถึงดึงเชือกไปคนละทิศละทางอ่ะ
อุ้มบาดอุ้มตา
คุณพูดอะไรฮะผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ
那我们手来找，
ไม่อย่าทะเลาะกันได้ไหม ฟังผมก่อนสิฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก่อนเสียอย่าทะเลาะกัน อย่าฮะ
你怎么说这个
ฟังผมก่อนสิฮะ
啊是啊是啊，我说我我我吹啊。
ฟังผมสิฮะ โอ๊ย
God punished.
พระเจ้าทรงลงโทษประชาชนให้มีความสับสนในเรื่องภาษา และประชาชนก็จำต้องออกไปจากเมืองบาแบล แต่ละเผ่าต่างก็แยกย้ายกันออกไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ละเผ่าก็มีภาษาเป็นของตัวเอง
ฮะ พวกท่านไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ลูกอัสเพชรลูกของพ่อใช่ไหมน่ะ
ฮะ ฮะ
โอ้ใช่จริงๆอัสเพชรลูกพ่อนี่พ่อของลูกนะ จำพ่อได้ไหม โอ้ จำพ่อได้ไหมลูก
ฮะพ่อ
อัสเพชร
ผมดีใจที่เรายังพูดภาษาเดียวกันอยู่อะฮะ
Everywhere there may be sudden lightning, but I'll know you're there. Should the rain erase me, I'll be sure to feel you in the air. Such tenderness was how I got to know you well. Don't you care? I'll see again. I thank you and hope to share this love too. Find the rainbow leave aside the lasting sorrow. There is need a brighter color of tomorrow. It's